โอเคครับมาเลยครับอร่อยแน่นอน
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมเจอกับผม M น้อยหมวกแดงอีกแล้วครับผม วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับผมวันนี้ก็ จะมาตำส้มนะครับผม คือเราก็จะมาตำส้มกินกันคลายร้อนนะครับช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นก็คือไม่ออกจากบ้านนะครับนอกจากว่าโรคระบาดกันนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยนะครับผม ก็มาดู ที่เตรียมไว้นะครับผม อย่างพวกนี้ก็ เอาเองในสวนครับอย่างมะเขือเทศก็ ผมก็เก็บมาจากในสวนครับมะเขือถั่วมะนาว พวกนี้ครับเราก็เก็บจากในสวนนี้ครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูในสวนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเราได้เตรียมไว้ละ โอเคครับผมมาตำซั่วแบบอร่อยอร่อยวันนี้ครับใส่หมูยอด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับผม หลังบ้านก็จะปลูกผักกาดปลูกมะเขือนะครับมะนาวก็มีนะครับ มีกล้วยมีอะไร ปลูกผักสวนครัวครับไม่รับประทานเองนะครับผม ผักกาดก็เก็บเกี่ยวไป แบ่งปันนะครับชาวบ้าน เพื่อนบ้านกันแล้วก็แบ่งเก็บนะครับ โอเคครับในหลังบ้านยายนะครับชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองครับผม ตอนนี้ก็กำลังหว่านผักกาดครับกับต้นมะเขือ ทีนี้ก็เก็บเกี่ยวไปเยอะแล้วครับอันนี้หลังบ้านนะครับผมอย่างถั่วก็ ปลูกเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาไปใส่ตำส้มนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปเด็ดนะครับผม นี่ครับถั่วก็ ยังไม่ใหญ่นะครับก็สามารถใส่ตำส้มได้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เป็นข้างบ้านนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเด็ดมะเขือนะครับ ไปใส่ในตำส้มนะครับอันนี้ข้างบ้าน ปลูกไว้รอบบ้านเลยนะครับ มะเขือสวนครัวโอเคเดี๋ยวเข้าไปเก็บมะเขือนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น หน้าบ้านนะครับผม ก็จะเป็นผัก ผสมผสานนะครับผม ผมจะไปเก็บมะเขือเทศก่อนนะครับมะเขือเทศก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับผม ทางกี้ก็เนี่ยมะเขือเทศไหมครับผม เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเด็ดมะเขือเทศก่อนนะครับ กระเทียมก็ ไม่ต้องซื้อนะครับ ดูมะเขือเทศเลยครับผม ตกดกเต็มไปหมดเลยนี่เลยครับวิถีชนบท ก็ปลูกไว้กินเองนะครับแล้วก็ถ้ามีเยอะก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บมะเขือเทศกับกระเทียมก่อนนะครับผม อันนี้ก็มะม่วงนะครับ มะม่วงอันนี้ ลูกออกลูกเยอะมากนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับ ดูสิครับ ถ้าให้ผมชอบให้ผมรีวิวกินมะม่วงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะกินกับต้นเลยนะครับ เยอะมากเลยครับผม ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดู นะครับผม นี่ครับมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ เต็มเลย ครับหลังนี้ก็มี นี่ก็อุปกรณ์หาปลาผมครับช่วงนี้ก็ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับอยู่แต่ชนบทแล้วก็ อย่างว่าครับไม่จำเป็นก็คือจะไม่เข้าเมืองนะครับผม ครับมะม่วงเต็มเลยนะครับผัก อย่างก็ปลูกเองครับจะเป็นขิงข่าตะไคร้ ชะอมนะครับ ก็สมุนไพรนะครับย่านางอีกครับนี่ครับ เห็นไหมครับย่านาง ขาดไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใบแครพวกนี้ก็มีครับปลูกผักไว้กินในครัวครับมะม่วงครับ อันนี้มันถ้าโดนมีดมันจะแตกเลยครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ทำเมนูตำส้มกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมา ลงมือตามกันเลยนะครับผมก่อนจะประกอบก็ล้างมือทุกครั้งนะครับผม เมื่อจะทำอาหารแบบไหนก็ขอให้ล้างมือนะครับ ล้างมือแล้วก็เซตให้แห้งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลงโขลกครับตอนนี้ก็ กระเทียมนะครับผม ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมก็เอาในสวนนะครับผม ก็พริกนะครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะแต่ผมไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่นะครับผมเน้นครบรสกันแล้วกันเนาะแต่เน้นหวานนิดนึงผมชอบกินหวานครับผม โอเคครับเผ็ดผมก็จะใส่สัก10 เม็ดก็น่าจะพอแล้วครับ อากาศร้อนๆก็ต้องกินแบบนี้แหละครับ โอเคครับแล้วก็มาโขลกกันเลย ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดเยอะนะครับโขลกแบบพอประมาณ <laughs> จะสั่นหน่อยนะครับเพราะผมตั้งบนโต๊ะนะครับกล้องอะ โอเคนะครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับผมปลาร้า ใครที่ ไม่ต้องบอกนะปลาร้าผมต้มเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยน้ำในเดี๋ยวผมต้มเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ผู้ชมดูสิครับเดี๋ยวผมให้ดู โอ้โห นี่ครับเป็นตัวเลยนะครับผม ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับ แต่ตัวผมเฮ้ยไม่เคยชอบปลาร้าเลยครับ โอเคนะครับผม ผมไม่รู้นะนี่คำผมทำของผมเองนะสูตรของผมเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรก่อนทำอะไรก่อน ผมหยิบอะไรได้ผมก็หยิบใส่เลยนะครับผม ครับปูดองนะครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็ผงชูรสนะครับผม ใส่เข้าไป ไม่ต้องเยอะ น้ำปลานะครับผม น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะปลาร้าเรามันก็เค็มอยู่แล้วกับปูดองนะครับผม ถ้าเขาชอบเค็มก็ใส่เค็มหน่อย ครับ อันนี้มะเขือเทศจากในสวนนะครับ ลูกใหญ่นะครับดูเทียบ ปลูกเองในสวนนะครับผม ครับดูดิโอ้โหลูกใหญ่ แค่ลูกเดียวก็น่าจะพอแล้วครับผมเนี่ย เราตำหลายครกอยู่ครับบางคนก็ไม่ชอบปลาร้าโอเค ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือความหวานนี่แหละครับน้ำตาลปิ๊บ ใส่เข้าไป ชอบแบบไหนก็ ปรุงตามนะครับ ถ้าแต่ตัวเราชอบเองชอบหวานก็ใส่หวานหน่อยแต่ตัวผมก็ ชอบกินหวานนิดนึงนะครับ อันนี้ผมครับชอบกินหวาน <laughs> เหนียวหนึบเลย โอเคลงไหมโอเคลงแล้ว <laughs> ความชอบส่วนตัวนะครับแล้วแต่นะครับ ว่าชอบแบบไหนเนาะ ถ้าชอบเค็มก็ใส่เยอะชอบหวานก็ชอบเผ็ดแล้วแต่นะครับ เนี่ยมะนาวก็ ในสวนนะครับ มะนาวก็เราก็แทบจะไม่ได้ซื้อนะครับผม อันไหนประหยัดได้ประหยัดนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจเราโอ้โห โรงงานก็ ปิดไปหลายแห่งนะครับ โอเคครับนี่ถั่วของเราถั่วเรากำลัง ออกครับยังไม่ใหญ่ นี่ครับนี่มะเขือเปราะนะครับผม ในสวนเองครับ ไม่ต้องได้ไปซื้อนะครับ อันไหนก็แล้วแต่ครับถ้าเรา ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับเพราะว่าเราก็ใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ อันไหนที่เรา ช่วยในครอบครัวประหยัดได้ก็ประหยัดไว้ก่อนครับช่วงนี้อันไหนที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเราก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับผม โอเคครับแล้วก็มาใส่ กุ้งกันที่จริงกุ้งกับนี่เราต้องโรยหน้ารอบนะครับเราไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่ ให้มีกลิ่นตอนเราตำก่อนนะครับผม ด้วย เห็นไหมครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แสงอาจ้าหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ผม ทำเป็นก็ตอนบ่ายพอดีเลย อยากกินเปรี้ยวปากพอดีเลยครับ มารับประทานด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับ มาเลยนะครับ
มาด้วยครับ
มาเด้อ มากินน้ำกันเด้อครับ <laughs> มากินนี่แหละมาเลยครับผม อร่อยแน่นอนครับนี่ ผมบอกกันครับถ้า เส้นมะละกอนะผมสับนะครับผมไม่ได้แบบว่าใช่ผมสับเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็คือ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนครับถ้ามีน้ำแข็งก็แช่น้ำแข็งไว้ก่อนครับมันทำให้เส้นมันกรอบนะครับผมเนี่ย เส้นกรอบมากครับผม ถ้าว่า เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนหรือว่าแช่น้ำแข็งไว้ก่อนครับมันจะทำให้เส้นมันกรอบนะครับ แล้วก็กินอร่อยครับ ผมว่าผมไม่ใส่พริกเยอะนะแค่10 กว่าเม็ด ก็ยังเผ็ดอยู่ ปกติผมไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ โอเคครับมาเลยครับอร่อยแน่นอน โอ้ย หมูยอครับ มะเขือเทศก็ ปลูกในบ้านเลยครับผมขอเสียมารยาทหน่อยนะ <laughs> กินด้วยพูดด้วย เนี่ย ครับผม กินน้ำกันนะครับ อร่อย อร่อยคนเดียวเขากินกันอยู่ในบ้าน <laughs> โอ้ย เผ็ดจริงท่านผู้ชม เนี่ย พริกผมใส่ไม่เยอะแต่มันเผ็ดพริกอันเนี้ย ดูเม็ดพริกครับ เนี่ย เห็นไหม โคตรเผ็ดเลยพริกอันเนี้ย ลืมบอกไปนะครับถ้ามะละกอมันออกสีเนี่ยมันจะหวานนะครับ แต่ถ้าเป็นสี ขาวนี่ก็ไม่หวานเท่าไหร่ครับ ถ้าคนไม่ชอบหวานก็คือ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะครับ <coughs> คือแค่เส้นก็หวานแล้วครับผม ครับลมเย็นเลยอยู่บ้านๆครับชนบทโอเคครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ มา ตำส้มกินกันครับผม แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไม่จำเป็นก็ไม่ต้องสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้ก็ วันหยุดนะครับ อยู่กับลูกสาว โอเคนะครับถ้าไม่จำเป็นก็เราก็จะไม่ คือออกไปไหนนะครับถ้าออกไปก็อาจจะใส่แมสปิดปากนะครับผมตำส้มลูกมันเผ็ดลูกของลูกเดี๋ยวพ่อตำให้มันเผ็ด
เพราะอะไรอ่ะขอดูหน่อย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็วิถีบ้านๆอยู่บ้านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย